สวัสดีครับ มาต่อกับการเปิด Magic the Gathering Avatar the Last Airbender นะครับ โอเค มาแก้มือกับ Avatar นะ ดูว่าจะได้อะไรหรือว่าจะทำทลายสถิติไม่ได้เช็ดการ์ดตลอดไปนะ โอเค มาดูกันว่าจะได้หรือไม่นะครับสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นอ่า Universe Beyond ต่อจาก Spider-Man เลยนะ ไม่มีเว้นให้อ่าชุดปกติ ขั้นเลยนะ เอา Universe Beyond สองชุดติดกันเลย แล้วราคาก็บวกค่าลิขสิทธิ์เข้าไป ก็แพงกว่าชุดปกติอีกประมาณ เกือบเท่าหนึ่งนะ โอเค มาดูกันว่า Avatar The Last Airbender Collector Booster จะได้อะไรบ้างนะ ก็เหมือนเดิมมีทั้งหมด สิบสอง ซองนะ นี่ครับ ไม่มีอะไรแถมทั้งสิ้น โอเค มาดูกัน ทำไมยับขนาดนี้ ยับมากนะอันนี้ ผมว่าข้างในจะไม่เป็นอะไรนะ โอเค มาดูกัน เริ่มจากซองยับเลยแล้วกันนะ ยับยี่ยี่นะ แล้วแต่คนจะชอบบางคนชอบแบบ ซองยับนี่ยิ่งชอบเนี่ย มันเหมือนโดนมาร์กไว้ แต่พอเปิดมาก็ <laughs> ตามนั้น โอเค มาดูกัน ปึ๊บ เปิดมาเป็นอ่า token foil นะครับ อันนี้จะเป็น Ballistic Boulder น่าจะเป็น อุปกรณ์ที่ใช้ในการตีฐาน <laughs> ให้มาดูกันว่าซองแรกที่ยับยับจะเป็นอะไร แลนะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้วการยับ สีเหมือนขาวนะครับ สุกิ Courageous Rescuer นะวันนี้จะเป็น Ally นะครับ Human Warrior Ally ไล่สามได้สองสี่ Other Creature บวกหนึ่งบวกศูนย์แล้วก็เมื่อ Another Permanent ของเรา Leave Battlefield ในระหว่าง turn ของเรานะ จะ create หนึ่งหนึ่งไว้ Ally ขึ้นมาหนึ่งตัว trigger แค่ครั้งเดียวนะ อันนี้จะเป็นเหมือนมา Extend นะ Extend ใบแรกเลยนะ ใบที่สอง น่าจะ M นะ อ๋อ เป็นเหมือน Danish Magistrate นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนไอ้อะไรนะ เหมือนเลอะไร Eternal Legal นะครับ ของ Spider-Man ที่เอาการ์ดแบบ art จากในการ์ตูนมา นี่ก็จะเป็นตัว Danish Magistrate น่าจะเป็น rare นะ ได้สองได้หนึ่งสาม opponent ไม่สามารถที่จะเล่น spell จากที่อื่นได้นะฮะ นอกจากในมือของเขาเท่านั้น โอเค ต่อ นี่ rare อันนี้น่าจะเป็นการจาก Jumpstart นะ Monster Guidance นะครับ เป็นการจาก Jumpstart มาทำเป็น Extend นะลายสาม เมื่อเราโจมตีด้วย two or more legendary creature put หนึ่งหนึ่งใส่ each up to two target attacking creature นะครับ แล้วก็เมื่อเอ่อ end step ถ้าเรามี creature ที่พลังสี่หรือมากกว่าจะได้จั่ว โอเค เราตอนนี้จะไม่อ่านละ อาจจะ M แล้วกันนะ ไม่งั้นจะคลิปจะไม่ไปไหนนะ rare นะฮะ Lost in Memory นะครับ ชุดนี้จะเน้นวาดเป็น Japanese art เท่านั้นเยอะนะฮะ แต่อีกเรื่องนี้มันมาจาก ฝั่งยุโรปไม่ใช่เหรอไอ้ฝั่ง นั่นแหละ ฝั่งเวสนะ ถ้าจำไม่ผิดหรือเปล่า ต่อที่ ที แอล เอ ในชุดนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะ Earthbender Ascension ไม่ได้ M เลยสองแรก อันนี้ไม่นับนะ M ทุกใบอยู่แล้ว นี่เป็นอะไรตัวขนเต่านะ Forest แล้วก็ Uncom Princess ยู เอ ขออนุญาตเก็บนะสองใบ ขออนุญาตเก็บไว้ก่อน ที่เหลือก็ Combustion Man มีแล้วนะ อันนี้เขาจะมี line product ของนี้เขาจะมี Jumpstart ด้วย Jumpstart ก็จะสัญลักษณ์จะเป็นไอ้รูปเหมือนล่มนะ อะไร ใบแรกอะไรเนี่ย Borderless นะครับ rare นะ มันคืออะไรกัน The Last Agni Kai นะครับ นั่นแหละ ตามชื่อใคร มุกอะไรอีกแล้ว ได้สอง target creature you control ไฟนะครับ แล้วก็ได้มานาแดงตาม damage ที่เกิน แล้วก็ไม่ลดมานา จนทั้งจบ turn M เป็นฟอยล์อันนี้คือซอสนี้นะเป็นอันนี้เป็นฟอยล์นะ เป็นใบอะไร Favor Vision นะครับ ไม่แน่ใจว่ามาจากชุดอะไรเหมือนกันนะ ฟอยใบที่หนึ่งนะ แร่ สีดำ นีล่าเชอร์ชูซานลุยส์นะ เป็นตุ่นนะ แล้วก็สล็อตฟอยเป็นแร่ สี ฟ้านะ ทุยและลา Moon and Ocean บาร์นะ เป็นไว้นี่จะมีเป็นอ่าปีกนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นปีกเหมือนกันอีกใบหนึ่ง ไม่มี M นะ สีแดง Firebending Student นะฮะนี่เป็นใบบ็อกนะฮะ แต่ใบบ็อกจะเป็น art อื่นนะ โอเค land แล้วก็ บอสโก้จัสแบร์นะแค่หมี ไม่มีด้วย ไม่เคยเห็น แอง The Last Airbender แกนแกรนแอบไปหน่อยนะแกนแกรนไม่แน่ใจแต่แองนี่น่าจะมีเยอะแล้ว โอ้ยขี้มูก แป๊บนึงนะขออนุญาตเช็ดขี้มูก นี่น่าจะเป็นนะ ภูมิแพ้ขึ้น โอเคต่อซองที่สามกันเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ปึ๊บ copy นะ ใบแรก M โอเค M มาแล้ว ได้อะไร หวานชี่ตรงนะครับไลเบเรียนนี่รู้สึกว่า จะมีราคาอยู่นะใบนี้ โอเคสวยงามนะ มากับไม่ฟอยนะ แดงๆมาคูเอลติวเตอร์นะครับ เซอร์รี่หาการ์ดเดนซัฟเฟิล แล้ว put on top you lost สอง life นะ เต็มหน้ามาขนาดนี้ มากับแรนะครับอันนี้จะเป็นล่มนะ ไม่ใช่ล่มละ แองไอเบิร์กนะครับ ถ้าสมมติว่าจะเป็นล่มหรือว่าจะเป็นอ่า น่าจะเรียกว่าอะไร showcase หรือว่าอย่างนี้ แล้วก็ฟอย น่าจะฟอยล่มนะนี่ สีขาว Tale of Momo นะครับ เป็นล่มนะ ถ้าล่มคือไม่ได้อยู่ใน standard นะจะอยู่ในเอ่อฟอร์ม Jumpstart ทำอะไรได้ไม่รู้เนี่ย Library หรือ Graveyard หาอะไร creature Review พุทขึ้นมือ แล้วก็ Shuffle นะครับ Tutor Ally cost ค่าได้ลดสองด้วยถ้าเกิดเราเอ่อมี creature ออกจาก Battlefield ของเรานะครับ ไปกันต่ออันนี้จะเป็นใบธรรมดาฟอยล์ละ Azula Cunning Usurper นะครับ นี่ฝั่งนี้ แล้วก็ land นะ อันนี้ไม่แน่ใจมีหรือยังนะ Login Giant ลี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 ไทลีไม่ใช่ลีลีท็อป การเก็บค่อนข้างที่จะ เกิดกลาด ชุดนี้เอ่อเคสการ์ดจะมีไม่รู้จะไม่รู้ว่ามีห้าแบบหรือเปล่านะ สีละแบบหรือเปล่า ไม่แน่ใจไม่ได้ตามเลยชุดนี้ ไม่ได้ตามว่ามีอะไรบ้าง ฟู้ดนะครับ อาหาร แต่ทำไม แร่สีสันสดใส ซูโก้คอนฟลิกนะครับ มีแบร์ด้วย แป๊บหนึ่งนะ ทำไมมันเด้งว่าไม่ใช้ใช้ Wi-Fi ทำที่แค่อัดคลิปนะฮะ ซูโก้คอนฟลิก เออกับ M อันนี้ M อยู่แล้ว แต่ว่าจะเป็นใบอะไร โอ้ Return of the Wild Speaker นะเป็นอะไร อ๋อการ์ดไอ้กาลัก เวทของกาลัก เป็นรูปเอ่อตัวนะ ชื่อท็อปนะ ส่วนตัวยังไม่ดูการ์ตูนนะ ดูเป็นเอ่อ real เอ่อ live action season หนึ่งไป แล้วก็หายไปเลยนะ สงสัยไม่ทำละ Spirit Water Revival นะครับ แล้วก็ M นะ อันนี้เป็น ที แอล อี ที แอล อี คือเป็นล่มนะ นี่เป็นล่มนะ Jump Start นั่นแหละ สีขาว Sokka Sword Master นะครับ เป็นการ์ดจากชุด Jump Start นะนี้ มากับ rare นะ Spirit Water โอเค ใส่การ์ดเดียวกันเลยนะ Swamp แล้วก็มาดูกัน Warrior Stand อันนี้เป็นล่มนะ ไม่อยู่ใน Standard นะ Many Parting ล่มเหมือนกัน Thieving Buff Professor เซย Northern Air and Temple Temple ดำ Really Precision Watery ครับ โอเค เจออะไรหรือยังเนี่ยเจอแหวนที่ตรงมาใบหนึ่งนะ โอ้ art card นะนี่เป็น Fire Lord โอไซ ดูว่าชุดนี้เขาจะเอา ชุดที่แล้วสไปเดอร์แมนเอา art card มาประมาณสี่ต่ออะไรนะสี่ต่อแปดไหม บล็อกหนึ่งมีสี่ใบบล็อกนี้จะมีกี่ใบกัน แรนะครับใบแรก ลุ้นก่อน โอ้โหไม่มีอะไรเลย คืออะไรเนี่ย Fire Lord โอไซนะ น่าจะเป็น Legendary หรือเปล่านะ แค่ไปก่อน Sandbender Scavenger นะครับ มากับ M ยังไม่ยังไม่ฟอยนะ นี่ใบอะไรเนี่ย Meteorite นะครับ นี่มัน common common ใช่ไหม ดาวตก เฮ้ย รูปคุ้นๆนะ เหมือนเมื่อกี้ได้ไปละ รูปเดียวกันเดะเลย สุโกนะ รูปเดียวกันเลย เมื่อกี้ฟอยนะ ต่อไปลุ้น foil rare นะครับ สีแดง Storm of Memory นะฮะ เป็นการล่ม ไปต้องเรียกอะไรว่าวไม่ใช่ล่มนะ ที แอล เอ แรนะครับ น่าจะสีประมาณสีดำ Obsessive Pursuit Iceland Animal Attendant True and Chesty Suki โอเค ซองสุดท้ายของแถวแรก อะไรดีๆก็คือบัญชีตรงนะครับ เช็ดการ์ดเป็นการ์ดนีออนนะครับ อะไร มากับ แลนะครับ สุกี้อะ เดี๋ยว ซองเดียวกัน เอ้ยบล็อกเดียวกันเลยนะ โอ้โห บล็อกเดียวกันมาสองใบ แถมเป็น slot wild card ด้วย ถ้าเป็นสล็อตอื่นจะไม่ว่าเลย สีสันโคลน เออไม่ต้องแยกก็ได้นะ มันมีสองใบ ไม่โคลนก็การโคลนเลยนะ ตามชื่อ ปัจจุบันมีการ์ดดีกว่านี้เยอะแล้วนะ สีแดง เสี่ยวนะครับ เสี่ยว เป็น Blood Moon ใช่ไหมตอนนี้มีฟอยล์ฝั่งเอ่อนี้แค่ใบเดียวเอง M นะครับ ที แอล อี เป็นว่าวนะ สีเขียว เผยใบนะครับ Forest Guardian เป็นฟอยล์นะ แต่เป็น normal foil นะ ไม่ใช่ extend นะ มากับ R Momo Friendly Fire นะครับ สัตว์มาพร้อมกับสัตว์เลี้ยง เอ่อ M แยกไว้ โมโม่เหมือนจะได้แล้วนะใบนี้ แลนมีโมโม่นั่งอยู่ด้วยนะ ต่อมาโซเยอร์แคปิตอลโคอาล่า อ่า ชายแดง Dragonfly Swarm Lightning Strike นะ โอเค มาแถวนี้กัน ที่น่าสนใจตอนนี้มีแค่ไอ้นก นกอะไรนกฮูกเนี่ย นกฮูกฟ้านะ ส่วนฝั่งนี้ยังมีฟอยล์แค่ใบเดียว ยังมีลุ้นอีกสองใบนะ ดูจากคนอื่นเปิดนะบอกโควต้ามาสามใบนะฟอยล์ มาต่อฮะ M M มาอีกแล้ว โอ้โห อะไรกันเนี่ย ไม่ใช่ Legendary ด้วย ได้สี่ artifact ลงนี้ลงมา tap tap ได้ X mana of any color X คือ greatest number of creature you control ที่ have creature type in common คืออะไร โอเค ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะ ฟอยล์มาแล้ว ฟอยล์เป็น อะไรเนี่ย Danish Majestic โอ้ my god บล็อก บล็อกแห่งการซ้ำนะ อันนี้มาสองใบ แต่นี้ฟอยล์นะ ไปต่อ Raven Eagle นกเหยี่ยวอีกา มากับ rare foil สีดำ Desperate Pier Lesson นะครับ ชุดนี้ก็จะมี Lesson กลับมาด้วย มากับ ที แอล เอ ธรรมดา ไม่สคอนฟูสไตเกอร์ อันนี้เป็นเอ่อว่าวเขาเรียกว่าวเปลี่ยนเป็นล่มไหม Forest Bookcase เนี่ย Suspicious มีการ์ดเก่าละ Sokka Sword Training Flopsy เหมือนจะมีแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค ไม่มีอะไรละ โอเค เหลือ slot foil Eternal อีกใบเดียวนะ โอ้ย ดึงยาก จึ๊บ อ่า นี่เป็น Jet Rebel Leader นะครับ เป็น art card มากับ rare นะ Land and Shore Dragon Legendary ด้วย อันนี้ไม่ ไม่ใช่อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลายเส้นนะ Land and Shore Dragon อ่า ฟอยมาแล้ว ใบสุดท้ายนะ ขอดีๆละกัน อะไรเนี่ย Cruel Tutor การ์ดมันซ้ำไปซ้ำมา อันนี้ออกมาสองใบแล้ว แร่ เต็มหน้า Tectonic Split อันนี้ฟอยสล็อตนั้นครบแล้วนะ และฟอย อีโร Dragon of the West นะครับ อันนี้เป็นล่ม เอ่อ ว่าวไม่ใช่ล่ม เรียกอะไรก็เหมือนกันเลย มากับแรกแล้ว Airbender Ascension นะครับ สีขาว ก็แลนละ แอปป้า โอเค ต่อกันเลย ฟูด มากับ แรนะครับ อะไรคุ้นๆ การ์ดนี้มัน มันก็ไม่ได้น้อยนะ ทำไมมันได้ซ้ำๆกันเนาะ M Warstorm Surge นะครับ มากับ M อันนี้จะเป็น ที แอล เอ ก็จะจะเป็นพวก borderless นะ แอปป้านะครับ แบบ borderless อันนี้ไม่ฟอยนะ มากับแร่ The Terror of Serpent Pass นะครับ เป็นล่มด้วย และก็ rare เป็นสีแดง The Last อัคนีไข่ ได้ไปแล้วด้วย Southern Air Temple นะครับ ชายขาว ชุดนี้ก็จะมีชายห้าสีมา สีละใบนะ ไม่ใช่ห้าสี เหลืออีกสามซอง จะได้อะไรเพิ่มเติมไหม ได้แค่ หวันที่ตรงมาใบเดียวเอง แรนะฮะ ฮีโร่ทีมาสเตอร์นะครับ มากับ M อันนี้ M อยู่แล้ว Prosperity นะครับ ก็แรนี่เป็นอ่า ล่มไม่ว่าว เรียกผิดเรียกถูก แร่ สีแดง แฟงนะครับโลคุคอมพานี เป็นว่าวนะ แล้วก็ M M ในชุดนะฮะนี้ สีแดง Legend of Roku นะครับ เหมือนด้านหลังจะเป็นตัวละครใช่ไหม อ้าวแลแลหลุด ข้างหลังเป็น Legendary Avatar นะก็ต้องเก็บไว้ The Duke Sen เอ่อ Rebel Sentry ไม่เคยเห็น Guru Patrick Spirit Oasis สองซองสุดท้าย โอ้ มาเป็นอะไรมาลิดเลก <laughs> เป็นมาลิดเลกนะ เพิ่งเห็นครั้งแรก มากับแร่ Foggy Swamp Vision นะฮะอะไรก็ไม่รู้นะเก็บไว้ก่อนแล้วกันมาลิดเลก มันอยู่ในไหน M อันนี้ M อยู่แล้วเนาะ เฮ้ยดูแปลกๆ <laughs> Top Village อันนี้เป็นอันคอมเลยนะ และ Fire Nation Palace นะครับ และอันนี้เป็นเอ่อว่าวนะ สีเขียว Cabbage Merchant นะเป็น rare หรอ ก็จะเป็น cast non creature spell create food เมื่อ creature deal combat damage ใส่เรา sacrifice food tap two food add หนึ่ง mana โอ้แล้วก็ M นะ สีแดง อะไรอีกเนี่ย แฟตนะ มีลงมามี X ไฟ counter ถ้า source deal damage to opponent หรือ permanent it deal that much damage plus an amount of damage equal to number of fire counter on this ก็คือถ้า deal damage ก็ deal เพิ่มไป x ใช่ไหม ถ้าอ่านไม่ผิดนะ อ่านแบบรวดเร็วแล้วกัน คาตาระ Seeking Revenge จูน Bounty Hunter โอเค มาถึงซองสุดท้ายนะ ดูกันว่า มีอะไรให้ลุ้นไหม โควต้าน่าจะมาเกือบหมดแล้วนะ ฟอยล์นี้มีครบสามใบแล้วนะ ฟุต มากับแร่ Abandon Air Temple นะครับ M อันนี้ M อยู่แล้ว สีแดงมาเลย Heartbeat of Spring นะครับ M The Legend of หยางเฉิน ไม่รู้ว่าซาก้ามีทุกสีหรือเปล่านะที่ซาก้า M เนี่ย มากับแร่ไหลนะเมื่อกี้ มีใบหนึ่งด้วย สีแดง ชองแอนลิลี่โนแมดนะครับ ด้านหลังเป็นอวตารเหมือนกันนะ หยางเฉิน เสียดายไม่ฟอยนะ และก็จบที่ The Lion Turtle นะครับ โอเคหมดแล้ว เรียบร้อย โมโมะโยชินสุโกโอเค ก็จบแล้วกับการเปิด Avatar นะครับ The Last Airbender น่าจะมีแค่บล็อกเดียวแหละ เพราะว่าช่วงนี้ อันนี้ทำไมเราแยกมาแค ค่นี้เองนะ มี M กี่ใบนะ มาดูกันเลยว่ะ ไม่ได้แยกเลย M ซองนี้ไม่มี นี่หนึ่ง โอ้ย ช่วงนี้ก็ ภูมิแพ้ขึ้น ฝุ่นนะ ใบที่สอง อันนี้ไม่ M ใบที่สามแอปป้า ใบที่สี่ White Lotus ไท Black Lotus มี White Lotus นะ โอเค อันนี้กองนี้มัน M ทุกใบอยู่แล้วนะ แต่ว่าตามเอ่อโควต้าจะมีฟอยล์สามใบนะ มี Cruel Tutor Darnish Magistrate นะ แล้วก็ Fever Vision นะครับสามใบนี้เป็นฟอยล์นะ เดี๋ยวเอาภาพจากการ์ตูนมาแคปไปเลยครับ ภาพก็จะแตกๆไป art card มีสองใบนะครับ จากชุดที่แล้วน่าจะได้ประมาณบล็อกละสี่ใบ ก็ลดลงนะ art card ก็อาจจะค่อยๆจางไปนะ ก็มาดูกองนี้มี M ไหม Legend of Roku นะครับ M ฟอยด้วย อันนี้กองที่อาจจะเก็บ อันนี้ไม่ M เผยเบยนะครับ ไม่ไม่ใช่ เอ็กซ์ เท็น นะ ฟอกก้านะครับ วันชีต้ง โอเค M ทั้งหมด แปด ใบนะ ถ้าไม่นับพวกเอ่อ Eternal Legal ที่มีทุกใบอยู่แล้ว ก็แปดบวกสิบสองนะ ก็จะเป็น ยี่สิบ ใบ M พอดีนะ อันนี้อย่าไปนับเป็น M ไปเลย โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อ Avatar The Last Airbender ก็จะเปิดประมาณนี้แหละ เราจะข้ามทีก็ Magic ก็ไปชุดหน้าเลยแล้วกันนะ เพราะว่าชุดนี้ก็มาเล็กๆนะครับ ไม่ได้ชุดใหญ่อะไรนะ สามารถใช้ถ้าเกิดเป็นหัวของแองก็สามารถเอาไปเล่นใน Standard ได้ ถ้าเป็นรูปว่าวนะ ก็ตามนั้นนะ เป็น jump start ไว้เล่นใน Commander อะไรต่างๆนะครับ ที่การ์ดมันอยู่ใน format นั้นนะ โอเคครับพบกันใหม่ part หน้า part นี้ก็ สวัสดีครับ เย้